สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สวัสดีใหม่ไหม
สวัสดีใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังเหรอ
เอาเราอ่ะ เอาไปทีนี้ทำได้อยู่อะไรอยู่เอาชวน
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างได้เริ่มหรือยัง
โอ้เวิร์กช็อปกันแล้วพร้อมนะครับพร้อมเริ่มถ่ายแล้วครับตอนนี้
ได้ เปิดกล้องแน่นอนครับเดือนหน้า
กดก็แน่นอน
เดือนหน้าครับ
ทำไมถึงปล่อยให้เธอมาทำงานกันนานจังเลยไอ้หลอกทำงานนานมากเลยนะกว่าจะเริ่มถ่าย
มันต้องค่อยๆเลี้ยงและขยี้ไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่า
โห
บอกเลยว่าในบทอะหนักกว่าใน pilot เยอะแบบ
เยอะมากๆไม่เพราะว่าเรื่องของเรื่องเลยเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะต้องเตรียมตัวในการเวิร์กช็อปให้เข้ากับตัวละครค่อนข้างหนักเลยครับเพราะว่าอย่างเบฟเองเนี่ยต้องเรียนรำรำสุยสายพราหมณ์เนาะก็ซึ่งเป็นเป็นนาฏศิลป์ไทยที่โอ้โห เราไม่เคยรำเนี่ยมันก็ยากมากเลยที่ที่จะต้องแบบใช้เวลาประมาณสามเดือนสี่เดือนในการเรียนก่อนเปิดกล้องเนี่ยเขาเองก็เรียนเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าตัว เพราะว่าตัวละคร
เออ
ของพวกเราทั้งพระนายแล้วก็คุณแก้วตาคุณคุณแก้วตาว่ะคุณแก้วคุณแก้วตาว่ะ
คุณพระนายกับน้องแก้วตา
กับน้องแก้วตาคือมันเป็นตัวละครที่มันไม่ใช่แบบว่ารักใสๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องราวที่แบบเด็กมหาลัยหรือว่าเด็กแบบเรียนโรงเรียนแล้วมันคือเรื่องราวที่ย้อนอดีตเป็นแบบ เจ้าขุนมูลนายกับ
อืม
เอ่อนางคุณฉายซึ่งย้อนไปตั้งแต่สมัยรหก รวมถึงเราต้องเปลี่ยน character ต่างๆรวมถึงในปัจจุบันปัจจุบันก็คือรเก้าตอนต้น
ครับ
แล้วยังมีปัจจุบันและปัจจุบันอีกซึ่งตัวละครมันมีความแบบมิติเยอะมากๆเพราะฉะนั้นต้องเวิร์กช็อปกันเยอะมากเพื่อที่จะถ่ายทอดตัวละครออกมาให้ตามนิยายที่ทุกคนได้รอครับ
ไม่งั้นถามย้อนกลับไปตอนเวิร์กช็อปแต่ละคนต้องเวิร์กช็อปอะไรบ้างอะอย่างเราก็ต้องรำแล้วแหละ
เนี่ยแหละครับ
ขัดนิ้วเลยเหรอ
รำ ใช่เบบก็เริ่มตั้งแต่การแบบว่าดัดนิ้วดัดตัว ถีบเหลี่ยมเบื้องต้นเลยที่แบบว่านาฏศิลป์ไทยทุกคนที่ต้องผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เรียนบุคลิกภาพของการอยู่ในรั้วในวัง รวมถึงนี่เรียนอะไร
ใช่ผมมีเรียนระนาดครับ
นี
ก็คือเรี่ยนระนาดแล้วเรียน เราอุบไว้ก่อนเราอุบไว้ก่อนครับผมซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราทั้งสองคนไม่เคยทำมาก่อนซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายแล้วก็ เราจะทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ
ย้อนกลับไปเราพอใจกับ pilot แค่ไหนคุณแต่
โอ้ยก็ ล้านวิวไปเป็นที่เรียบ
ทะลุล้านเร็วมากเลยนะ
ทะลุล้านวิวแล้วครับก็ดีใจครับเพราะว่า
ใช่
เราเองตั้งแต่ได้ตัวนิยายมาอ่านเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรื่องอสงไขยเนี่ยเป็นเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆแล้วพอมันออกมาเป็นภาพไพลอตให้ทุกคนได้เห็นเองอะเราก็ตื่นเต้นไม่แพ้กับแฟนคลับที่รอบิลลี่เบ้บ ในการกลับมา เล่นซีรีส์อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าแบบในนิยายมีคนชอบมากเขาก็จะเห็นในตัวหนังสือครับอันนี้คือเราจะเล่าเรื่องราวให้ออกเป็นตัวละครของพวกเราซึ่งเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นตัวละครที่ทุกคนนึกถึงแบบ
ครับ
ต้องเหมือนกันในนิยายครับ
ก็คือถอดออกมาจากนิยาย
ถอดอยู่แล้ว
มีเพิ่มเติมความสนุกอีกมากเลยครับ
ใช
อย่าง pilot คิดว่าฉากไหนมันทะลุล้าน
่
ซีนไหนทะลุล้าน
เออที่ไหน
ไม่ทำอย่างนี้ไม่รู้เลยนะ
ที่ไหน ที่ไหน
ใจเย็นๆสิแก้วตามันต้องเป็นซีนนี้อยู่แล้ว
เออ
ท้ายแล้วใช่ไหม ซีนก่อนจบ
ซีนวาดรูป
เออดู
มีซีนวาดรูปด้วยเหรอ
ซีนวาดรูป
ดู
ตอนที่เห็นมีแต่หมอนแล้วก็ผมไม่รู้ไป
นั่นแหละครับมันเป็นซีนก่อนไปหมอนผ้าห่ม
intro
วาดรูป
intro ก่อน intro ก่อนแล้วก็ค่อย
แต่หลายคนมองว่านั่นคือเล่นจริงไม่มี stand-in
โอ้เล่นจริงอยู่แล้ว
อ๋อ บิลลี่เบ้บไม่ขอ stand-in ครับ
ไม่ต้องสอนให้ถูกไหม
เขินไหม
โอ้ยมาถามกันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไหนสดให้กันเห็นไปแล้ว
มูมูเต้าหู้ไง
<laughs> ไม่เขินไม่เขิน
เออมันเป็นความไว้ใจครับแต่ว่า มันก็คือคือเหมือนว่าเราก็ยังมีความแบบ เฮ้ยสวยว่ะ
เราเขินอยู่ตรงนี้
มันก็ยังมีก็ยังยังมีอยู่ครับใช่
ไม่มัน มันเป็นการเขินเขินแทนกันเวลาคนมองมากกว่าแต่เราเองก็ไม่เขินหรอกเราจะแบบอุ้ยไม่เขินเลยเหรอวะปิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คนก็มองอยู่นะ
เพราะว่าบิลลี่เขาเป็นคนเต็มที่ขนาดเราถ่าย vlog ด้วยกันเขาก็ยังแบบว่า เขาเพิ่มเติมได้
เฮ้ยอันนั้นอันนั้น
ก็คือ
ชีวิตปกติ
ชีวิตของพวกเราไงครับ
ชีวิต ชีวิตส่วนตัวปกติที่อยากแชร์ให้ทุกคนได้ดู
ของบิลลี่ก็อย่างเงี้ย ใช่เราก็เลยแบบต้องคอย save กันมากกว่า
ใช่
อยากพอคนหลายคนอยากดูความจริงว่าถ้ามันเป็น เกินในพีเรียดมันจะได้แค่ไหน ที่เราอ่านเท่าที่เราอ่านบทมาแล้วมันจะ
อ๋อ
คือมันมีอะไรยิ่งกว่าลางสังหรณ์เหรอครับ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
ก็
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นแบบ
ก็บอกเลยว่าธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่าจะยุคไหนก็เหมือนกันหมดแหละครับแซ่บไม่แพ้กัน
ใช่ มองว่าเป็นศิลปะมากกว่า
ใช
มอง่ว่าเป็นศิลปะมากกว่าเพราะว่าภาพที่ออกมาคือจะมีความแบบพบกับพี่ใหม่เพราะพี่ใหม่แต่งเพลงเขาก็จะแบบว่าสร้างภาพออกมาซีนเป็นเป็นซีนรักในสมัยรหกเนี่ยก็จะถ่ายทอดออกมาว่าคนในสมัยนั้นน่ะเขามีการ
อ่า
แบบรักกันแบบไหน
มีการจีบกันยังไง
ใช่ภาพที่ออกมาก็จะเป็นเรื่องศิลปะที่ออกมามากกว่าเรื่อง
อะไรอย่างงี้ ใช่ น่ารักอ่ะน่ารักแบบ
ใช่
อยากให้
แสดงว่ามันก็ไม่ได้ดุดันเท่า
โอ้คนละมูดเลยครับ ครบรถนะ
ก็ไม่ ก็ที่เราเห็นอาจจะเป็นแค่ pilot ช่วงแรกๆหรือเปล่าเพราะนั้นก็เป็นแบบช่วงแรกหลังๆแบบเริ่มรักมากขึ้นความเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับมันก็อาจจะมีอะไร
เราจะมาทวงแชมป์คืนใช่ไหม หลังจากเรื่องที่แล้วเราทำไว้ได้ดีมาก
อันนี้ อันนี้ไม่ทวงแล้วอันนี้เขาเป็นของผมเลย
บทดู partner ดูหน้า partner ด้วย
เออ มาเยอะด้วยนะ พูดพูดพูดอะไรล่ะไม่เยอะนะ
พี่เก่ง
digital footprint บอกเลย
ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
แสดงว่า
ครับ
แสดงว่าพี่ไม่ค่อยระวังตัวเลยใช่ไหม
หา
เวลาทำอะไรอยู่
แล้วแต่คนครับถ้าเขาอยู่กับเบฟเขาไม่ค่อยระวัง
พี่ก็เชื่อ พี่ก็เห็นเลย
ถ้าอยู่กับคนอื่นก็ระวังอยู่ใช่
บิลลี่ safe zone อ่ะ
พี่ถามเรื่องภาษาเป็นไงมันยากไหม
โอ้
ครับ เออ
ไม่แน่ใจว่าเป็น
ภาษาด้วยภาษาในวังด้วย
ใช่สำหรับเรื่องภาษาเนี่ยเป็นก็เป็นอะไรที่ยากยากพอสมควรเลยแต่ว่า
ใช่ครับ
ถ้าเราเข้าใจถึงแบบว่าแก่นของมันแล้วเงี้ยเราเรา ตอนแรกๆมันยากมากนะที่จะพูด
ใช่
ใช่ต้องใช้เวลาแบบนานเลยครับ
ต้องใช้แบบ imagination เยอะมากในการที่ให้บรรยากาศรอบๆเป็นยุคสมัยนั้นพวกเราก็เวิร์กช็อปแบบว่าเออจะอยู่ในพื้นที่สมัยนั้นรวมถึงไปสถานที่ต่างๆที่ได้ซึมซับ
ใช่ ครับ
บรรยากาศรวมถึงคำพูด
อืม
วันนี้ก็มีโซเชียลเยอะแยะอย่างยูทูบอะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถเรียนรู้ได้อีกมากมาย
ใช่แต่ว่าชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือมุมมองการกำกับของพี่ใหม่อะครับเขาเขากำกับรู้สึกว่า เป็นมุมมองที่ดีมากสำหรับ ซีรีส์หรือละครที่เป็นพีเรียด เป็นไม่ได้เป็นพีเรียดมุมมองพี่ใหม่นะไม่ได้เป็นพีเรียดที่แบบว่าเราจะต้องเรียบร้อยเราจะต้อง
ไม่ได้แบบว่า
ใช่
ดีมากเลยนะทำให้แบบว่าเรื่องราวสนุกมากขึ้นด้วย
ใช่ ครับ
อย่างเรื่องนี้เขาจะให้ลงทุนเท่าไหร่ถ้าเราทางสังคมเราก็ลงทุนเยอะแล้วนะเรื่องนี้ลงทุนเท่าไหร่
ถามข้างหลังเลยครับ
เราเรายังไงเราเราไปเห็นว่าพอพอเริ่มมองเห็นภาพมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน
โอ้โห
ว่า Idol Factory ปีนี้อย่างที่บอก line up แต่ละเรื่องคือจัดเต็มมากแล้วบอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
อืม
Idol Factory ไม่เคยหักหลังคนดูครับ
ถูกต้องครับ
สนุกแน่นอนเต็มที่
สุดท้ายแล้วเราจะได้ดูเมื่อไหร่
ตุลาคมนี้ครับได้ดูได้ดูกันแน่นอน
ดูแล้วนะ
ปีนี้ครับผม
ปีนี้ด้วย
ปีนี้เลย
ได้ปี
เอฟดูไม่สุด
ปีนี้แหละ
ปีนี้จริงๆ
ครับ
เออ
ได้ดูแน่นอน
ได้ดูกันแน่นอนกับอสงไขย
ใช่ของ Idol Factory ครับผมแล้วฝากบิลลี่เบ้บไปด้วยครับสามารถติดตามทุกช่องทางเลย
ใช่
ไอ้ตอนนี้มีมูเต้าหู้นะ เออดูได้ทางช่องยูทูบครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ถ่ายรูปก่อนมา แล้วเป็น